สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวละคร Lily นะครับ สำหรับ Lily ก็เป็นสายบุกจับนะฮะที่มีระยะการเล่นอยู่ที่ ระยะกลางนะครับ ซึ่งจริงๆก็ เป็นตัวละครที่ได้รับการอัปเกรดนะครับมาจากตัวละครทีฮอคจากภาค สอง แล้วก็ภาค สี่ ซึ่ง Lily เนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับ อาจจะเล่นง่ายที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ถ้าหากคนพอมีพื้นฐานมาบ้างก็เข้าใจในเรื่องของ frame data แล้วก็พวก setup mix up พวกนี้ Lily เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆ ก็เนื่องด้วยที่ว่า Lily เนี่ยเขามีแผนการเล่นที่ชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าแผนบุกของเขาเนี่ยจะมีแค่แผนเดียว ไม่ว่าใครเจอกับ Lily เนี่ยก็จะรู้แล้วครับว่า Lily เนี่ยจะต้องเล่นสไตล์นี้แน่นอนเพราะว่า Lily เนี่ยเล่นได้แค่สไตล์เดียว เพียงแต่ว่าแผนบุกเพียงแค่แผนเดียวของเขาเนี่ย เมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆแล้วเนี่ย ถือได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ เพราะว่า อาจจะเรียกว่าเป็นแผนการเล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้แผนการเล่นตรงนี้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้ทั้งฝีมือแล้วก็ความรู้ความเข้าใจในตัวละคร Lily เนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่คำว่าพอประมาณนะคือต้องรู้รู้รู้เยอะพอสมควร เออพอประมาณก็ได้ พอประมาณก็ถูก ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Lily เนี่ยเล่นยังไงให้มีประสิทธิภาพ ครับเราก็มาเริ่มจากปุ่มโจมตีทั่วๆไปนะครับ ก็คือปุ่ม normal นะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเฉพาะอันที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่น อันแรกเลยก็เป็น ยืนเย็บเบาครับ เป็น ปุ่มหลักในการต่อ combo นะฮะ เช่นเดียวกันกับนั่งเย็บเบาครับ อ่าแล้วก็ ยืนเตะเบา อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันสี่เฟรมครับ ใช้ในการเริ่มต้นการ punish ได้ แล้วก็ใช้ในการทำการทำ frame trap ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ต่อมาการ poke นะฮะ ปุ่มที่ใช้ poke ก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มหลักๆ ก็คือ ยืนต่อยหนัก สตาร์ทที่เป็นเฟรม แล้วก็เป็นนั่งต่อยหนัก ซึ่งทั้งสองปุ่มเนี้ยต้องบอกว่า อืม จริงๆ นั่งต่อยหนักดีกว่าครับ คือดีกว่าทุกอย่างครับ อ่า เพราะว่ามันสตาร์ทไวกว่าด้วย แล้วก็มันจะได้เฟรมเนี่ย คือเวลาใช้ท่าเดี๋ยวผมจะสาธิตดูในภายหลังก็คือ จังหวะที่เราทำ block string เนี่ย มันจะ ทำทำเฟรมได้ดีกว่า ดีกว่ายืนยืนต่อยหนัก ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูในในช่วงต่อไป แล้วปุ่มต่อมาก็เป็นเดินหน้าต่อยหนักนะครับ เป็นหัวขึ้นไปครับ ไว้ชับไว้ใช้ทำ anti-air นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างช้าครับ ก็ ถ้าไม่มีจังหวะจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกจัมต่างๆนะฮะ กระโดดแล้วก็ต่อยเบานะอันนี้ไว้ทำ air to air นะครับ ก็คือว่าสวนกลางอากาศเนี่ยท่านี้ค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็กระโดดไปข้างหลังนะฮะ กระโดด cross ก็มีปุ่มเตะเบาครับ อ่าไม่ไม่แม่นอ่าปุ่มเตะกลาง แล้วก็กระโดดลงไปแล้วก็กระโดดไปแล้วก็กดลงต่อยหนักนะครับ อ่า ซึ่งพวก cross up เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแต่นี้ทำให้ดูว่ามันทำได้ ส่วนปุ่มอื่นปุ่มอื่นเนี่ย ตามสถานการณ์ครับใช้ตามสถานการณ์ซึ่ง ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ หลักๆก็อย่างที่ผมบอกครับนี่ฮะ ห้าปุ่มเนี่ยที่ใช้เป็นหลัก ยืนเตะเบา นั่งเตะเบา ยืนเตะเบา ต่อยหนัก นั่งต่อยหนัก อันนี้แหละฮะห้าปุ่มเนี่ยสำคัญที่สุด ก็ต่อไปก็จะเป็น Special Move นะครับซึ่ง Special Move เนี่ย ท่าที่เพิ่มมาใหม่ก็เป็นท่านี้ครับ Condor Wind นะฮะก็กดโครงหลังต่อยนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดสองแบบก็คือโครงหลังต่อยเบาเนี่ย มันจะเป็นควงแล้วก็ได้ buff เลย buff ก็จะอยู่ที่ใต้หลอดเลือดนะฮะเป็นรูปคล้ายๆลมหรือว่าขนนกอ่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือปุ่ม ต่อยกลางกับต่อยหนักก็จะเป็นท่าโจมตีครับ คือไม่ว่าจะ on hit หรือว่ากด whiff เนี่ย มันก็จะได้ buff หมดครับ อ่าเห็นไหมฮะ ถ้ากด อี เอ็กซ์ กด อี เอ็กซ์ แบบกดกดแล้วปล่อยมันจะเป็นท่าโจมตี อ่าถ้ากดค้าง มันจะไม่โจมตี ซึ่งประโยชน์ของท่านี้ก็คือมันจะ buff พวกท่าอย่าง Tomahawk Buster Condor Drive Condor Spike อะไรพวกนี้ครับ จะทำให้ท่าพวกนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีใช้ท่านี้ให้ มีประสิทธิภาพครับว่าจะใช้ยังไง เริ่มจาก on hit ก่อนแล้วกันนะฮะอย่างเช่นทำ on hit ปุ่มที่เหมาะจะทำ on hit ก็คือปุ่ม ปุ่มต่อยกลางนะฮะก็คือใช้ท่าด้วยปุ่มต่อยกลางหรือว่า อี เอ็กซ์ ก็ได้ เดี๋ยวดูนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็แนะนำให้ใช้เป็นปุ่มนั่งนั่งต่อยหนักนะแล้วค่อย cancel อ่ามันจะได้สองฮิตฮะ แล้วก็จะได้ buff มาแต่ถ้าเราใช้เป็นปุ่มปุ่มหนักเนี่ย สักครู่นะจอยมันไม่ค่อย work กดลงมันไม่มันไม่ยอมลงตรงๆไง เห็นไหมฮะคู่ต่อสู้จะกาดได้ ก็คือว่ามันจะไม่ได้เป็น hit hit เนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องเพราะว่ามันสตาร์ช้าไอ้เจ้าปุ่มหนัก แต่ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะ อ่า อี เอ็กซ์ ได้ไหมฮะ ในกรณี อี เอ็กซ์ เนี่ย เราสามารถจังหวะที่คู่ต่อสู้กระเด็นมาเนี่ยเราสามารถที่จะ buff ปุ่มอะไรซ้ำไม่ได้อีกครั้งนะฮะอย่างเช่นเดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหมฮะเพราะคู่ต่อสู้มันกระเด็นไกลเราก็มีจังหวะในการ buff ซึ่งปลอดภัยแน่นอนครับจะทำให้เราเนี่ยมี win เนี่ยในสต็อกเนี่ยเพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาดูแบบ on block มั้งครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นการโจมตีแบบลองปุ่มปุ่มกลางนะครับ อ่า ปุ่มหนัก อ่าก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าคู่ต่อสู้จะสวน ผมให้เขาสวนด้วยนั่งด้วยนั่งเตะนะฮะ อ่า อ่าเห็นไหมฮะว่ามันเป็น counter hit คือเขาจะพยายามสวนเนี่ย อ่าไม่ได้อันนี้ปุ่มกลางนะครับ อ่าปุ่มหนักก็เช่นเดียวกันถ้าได้ counter hit ตรงปุ่มหนักเนี่ยเราก็มีโอกาสในการ buff เพิ่มนะฮะ เพราะว่าเขากระเด็นไปไกล อ่า นี่ฮะเพราะฉะนั้น การเล่น Lily เนี่ยการ poke เนี่ยสำคัญนะ เนี่ย poke อย่างเงี้ย อ่าเห็นไหมฮะถ้าเขาพยายาม อ่าเขาพยายามสวนเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูระยะฮะดูระยะห่างให้ดีแล้วก็ใช้ไปเลยครับไม่ต้องกลัวเขาสวน อ่าเห็นไหมฮะยกเว้นเขาจะใช้เป็นท่ามาตะมา อะไรประมาณนี้อันนี้เราเราเจ็บเอง อืม แล้วก็ในกรณีที่เขาไม่สวนนะเราก็ทำอย่างนี้ได้ด้วย ตัวท่าเนี่ยมันกดค้างได้ครับก็คือเราสามารถกดค้างเพื่อหลอกเขาได้ว่า อ่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเราก็ปล่อย หรือเราจะกดจนได้เวลสามเลยก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยกดค้างไว้เนี่ยอ่าแล้วก็ปล่อย ก็คือว่า มีการหลอกที่ดีครับท่านี้ ทำ block string ดีแล้วก็หลอกได้อะไรได้ใช้มันใช้ให้คล่องนะดูระยะแล้วก็กดใช้ไปเลยครับ ทีนี้ตัวท่าเนี่ย แบบโจมตีนะฮะมันจะไม่ safe เวลาเจอ drive impact เดี๋ยวผมใช้ปุ่มกลางให้ดูนะ ผิดผิดผิด เห็นไหมฮะอ๋อ หรือปุ่มหนักยี่ปุ่มหนักก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอา safe ปุ่มที่เราทำได้คือปุ่มเบา ซึ่งต้องทำจากนั่งต่อยหนักเท่านั้นนะครับถ้ายืนต่อยหนักเนี่ย เฟรมเนี่ยมันจะไม่ได้ไอ้ผมยืนต่อยหนักให้ดู คือนี้ต้องโทษโทษทีนะเพราะว่าจอยมันยังไงก็ไม่รู้ฮะมันไม่ค่อยเนี่ยกดแล้วแบบกดลงตรงๆอ่ะแต่มันชอบไปไปเป็นเฉียงหน้า จอยมันใกล้จะไปเลยฮะ ดูนะฮะอันนี้ใช้ต่อยหนักยืนต่อยหนัก แตกนะฮะอันนี้เราจะใช้นั่งต่อยหนักนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันมี frame recovery เนี่ยที่เร็วกว่า แต่ระยะระยะต้องห่างพอนะถ้าไปประชิดใกล้ๆเนี่ยอันนี้อันนี้เสร็จเหมือนกัน อ่าเห็นไหมฮะอันนี้คือปลอดภัยสุดถ้าคุณจะเน้นความปลอดภัยก็นี่ฮะ กาดทันอ่าประมาณนี้ครับ แต่เอาจริงๆมันไม่ค่อยมีใครได้ impact มาหรอกฮะ เราก็ จัดไปเลยฮะจริงๆเอาจริง เนี่ยครับ ไปเลยปุ่มนี้เลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่า Condor Wind นะฮะก็เป็นท่าที่สำคัญที่สุด เพราะว่าแผนการเล่นของตัวละคร Lily เนี่ย จัดไม่ไม่เกิดเลยถ้าไม่ได้ buff จากท่านี้เนี่ยไม่ได้ buff เพื่อเอาไปใช้ในการเล่นครั้งต่อไปเนี่ยตัวละคร Lily เนี่ยจะอ่อนแอมาก เขาจะแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อมี buff นี้ติดตัว เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูท่าอื่นนะครับว่าเป็นเป็นยังไงบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ท่า Tomahawk Buster ก่อนนะครับ Tomahawk Buster คือท่าหน้าหน้าเฉียงหน้าต่อย ก็มีสามระดับเบากลางหนัก ซึ่งข้อดีของท่านี้ก็คือว่าปุ่มหนักเนี่ย มันสามารถ cancel จาก การโจมตีเบาได้ ซึ่งน้อยตัวละครนะที่จะทำได้เนี่ยดูนะ อันนี้ผมกดผิด อันเนี้ยเตะเบาเนี่ยยืนเตะเบาได้ ออกซุปเปอร์ซะงั้น อ่านั่งต่อยเบาได้ ไม่พลาด อ่ะยืนต่อยเบาได้ อ่า เป็นท่า combo หลักของตัวละคร Lily เลยครับท่านี้ แล้วก็ถ้าเขาได้ buff buff จากเนี่ย Condor Wind เนี่ย การโจมตีก็จะเพิ่มเป็นสองฮิตครับ อ่าก็ damage damage ก็จะแรงขึ้นอ่า ให้รู้ท่านี้ไว้ก่อนแล้วก็ ท่านี้เนี่ยนอกจากต่อ combo ก็แน่นอนครับว่ามันเป็นไว้ทำ anti-air ครับเป็นท่าที่ทำ anti-air อืม ท่าต่อไปนะก็จะเป็น Condor Dive นะฮะก็คือกระโดดขึ้นไปแล้วก็กดสองปุ่มปุ่มต่อยสองปุ่ม อ่าสำหรับธรรมดาแล้วก็กระโดดไปแล้วก็กดต่อยสามปุ่มสำหรับ อี เอ็กซ์ อืมก็ หลักๆท่านี้ก็เอาไว้สำหรับหลบ fireball นะฮะ อ่าอันนี้แหละฮะ ก็ประมาณนี้ครับความสามารถทางท่านี้ แล้วก็มันสามารถต่อ combo ในแบบ อี เอ็กซ์ เนี่ยต่อ combo จากท่า Tomahawk Buster อี เอ็กซ์ ได้ ซึ่งท่านี้ก็ นอกจากไว้หลบ fireball กับไว้ต่อ combo แบบ อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญครับเราก็จะข้ามไปเลยนะฮะ ต่อไปก็เป็น Mexican Typhoon นะครับหรือว่าท่า Command Grab ก็ปุ่มเบาเบาสุดแต่ว่าระยะจับไกลสุด ก็เช่นกันครับปุ่มกลางก็ระยะก็ใกล้ลงมาครับความแรงก็ปานกลาง แล้วก็ปุ่มหนักนะฮะก็แรงสุดครับ อ่า ส่วน อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ กดไม่ติดครับ จะไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือว่าได้ระยะของปุ่มเบาแล้วก็ความแรงของปุ่มปุ่มหนักครับก็คือว่าเป็นปุ่มที่ดีสุดก็คือ อี เอ็กซ์ ลองมาก็ตามนะฮะแล้วแต่สถานการณ์ครับถ้าอยากจับไกลก็ปุ่มเบา อยู่ใกล้อยากจับหนักก็ปุ่มหนักไปปุ่มกลางก็ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตามสถานการณ์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเบากับหนักไม่ก็ อี เอ็กซ์ ไปเลย โอเคครับต่อไปก็จะเป็นท่า Condor Spike นะครับซึ่งเป็นท่าที่สำคัญที่สุดของ Lily เลย Condor Spike คือหน้า ชิงหน้าเตะฮะก็มีสามระดับนะฮะเบากลางหนัก ซึ่ง Condor Spike เนี่ย เดี๋ยวดูนะฮะ ถ้าเราใช้ใกล้ตัวเนี่ยเฟรมลบมันจะเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเบากลางหรือหนัก หรือแม้แต่ อี เอ็กซ์ ก็ตาม เนี่ยลบแปดแต่ถ้าเราใช้ระยะห่างตัวเนี่ย นะฮะเห็นไหมบวกบวกสี่นะฮะนี่ปุ่มเบาบวกสี่ อ่าบวกสองมันขึ้นอยู่กับระยะกับจังหวะครับปุ่มกลาง ได้ศูนย์เฟรมห่างจากนี้หน่อย ไม่ถึง อ้าว อ่ะบวกสองนะฮะแล้วปุ่มหนัก นะฮะลบหนึ่งนะปุ่มหนักนี่กลายเป็นลบหนึ่งเลย บวกสี่เฉยเลยอ่ะเห็นไหม คือคือว่า ถ้าเนี้ยถ้าเราจะเอาเฟรมบวกเนี่ยเฟรมบวกเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะฮะถ้าใช้แบบธรรมดาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งด้วยระยะเนี่ย ต้องแม่น และสองเนี่ยตัวท่าเนี่ยมันแบบธรรมดาเนี่ยหลบพลังไม่ได้หรือถ้าคุณจะสู้โจมตีดักเนี่ยเราก็จะเจ็บเอง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ buff ฮะ พอมี buff ปุ๊บอันนี้ระยะประชิดนะครับ ทุกปุ่มฮะจะบวกหนึ่งเฟรมหมด ระยะห่าง อ่ะเห็นไหมอันนี้บวกหนักเลยระยะห่าง อ่าอันนี้ระยะเนี่ยประชิดเนี่ย เดี๋ยวผมไปใช้ระยะปุ่มหนักระยะห่างดู อ่าบวกหนึ่ง ถ้าเป็นปุ่มเบาระยะห่าง บวกหนึ่งเหมือนกันอันนี้ห่างกว่านี้ปุ่มเบาห่างกว่านี้อีก เอาง่ายๆก็คือยังไงก็ได้เฟรมบวกครับ ส่วนมันจะได้แบบบวกมากบวกน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะก็จังหวะ อ่าเนี่ยบวกสามเฉย ซึ่งตรงนี้เป็นแผนการเล่นแรกของ Lily เลยก็คือว่า เมื่อคุณได้เฟรมบวกเนี่ยฮะ เนี่ย ริวเขาเร็วสุดในเกมก็คือสี่เฟรม ของเราก็สี่เฟรมเหมือนกันเราก็จะได้เปรียบหนึ่งเฟรมใช่ไหมฮะเราก็ไปทำ frame trap ได้ อันนี้คือแผนการเล่นเบื้องต้นเลย เป็นอันที่ใช้บ่อยสุด อ่า อ่าเห็นไหมฮะ ทำให้เขาเนี่ยเสียเปรียบเราเรื่อง frame data อ่าส่วนยังไงก็โดนนะฮะ ซึ่งปุ่มที่ชัวร์สุดก็เนี่ยฮะ ยืนเตะเบาครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะได้บวกบวกกี่เฟรม ซึ่งเราก็อนุมานไปเลยว่ามันได้หนึ่งเฟรมแน่ๆเพราะฉะนั้นปุ่มเตะเบาสำคัญสุด อ่า เช่นกันครับในกรณีที่ เขากล้านะฮะเขาไม่โจมตีแล้วก็ แกบธรรมดาได้ หรือจะเข้าไป command grab ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้น การเล่นของ Lily ก็คือเนี่ย ใช้นี่ฮะ buff เข้าไป buff แล้วก็ เนี่ย spike เข้าไป spike เข้าไปเพื่อเอาเฟรมบวกและจากนั้นก็เลือกเอาฮะว่า จะ trap หรือว่าจะทุ่ม นี่คือแผนการเล่นหลักของ Lily ทีนี้ในกรณีที่คู่ต่อสู้เขามี fireball เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเข้าได้ง่ายๆใช่ไหมครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดา แบบ อี เอ็กซ์ ก็ไม่ผ่านนะ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเนี่ยฮะ การบัฟลมแล้วก็ เอียกเข้าไปอ่า นี่ฮะ ก็สำหรับ Condor Spike นะฮะข้อเสียของมันก็คือว่า จากปุ่มเบาเนี่ยโจมตีปุ่มเบาเนี่ยเราไม่สามารถ cancel ได้นะฮะคือเฟรมมันไม่พอครับอ่าอย่างเช่น เห็นไหมติดการ์ด ติดการ์ด ติดการ์ดมันต้องเป็นปุ่มกลางขึ้นไปครับอย่างเช่นเนี่ยปุ่มกลางเตะกลางแล้วก็ cancel เป็นปุ่มเบา ได้ ต่อยหนักแล้ว cancel เป็นปุ่มกลางได้อ่ามันต้องอย่างนี้ทีนี้ ถ้าเราจะใช้เป็น combo จากปุ่มเบาเราก็ต้องใช้ท่า buff ก่อนฮะ buff แล้วก็ อ่าเห็นไหมฮะ ซึ่งก็ทำเท่ากับว่าตัวละคร Lily เนี่ยก็จะทำอะไรก็ต้องพึ่ง buff พึ่ง buff เป็นหลักฮะ ถ้าไม่มี buff เนี่ยก็เรียกได้ว่าง่อยเลยฮะ นี่ก็คือเป็นจุดบอดจุดใหญ่ของ Lily นะครับ แต่ก็ธรรมดาเพราะว่าตัวละครเนี่ยเขามี setup ที่แข็งแกร่งอะ คือจะใช้อะไรง่ายๆก็ไม่ได้ต้องมีเงื่อนไขนิดหน่อย โอเคครับหลังจากที่เรารู้วิธีการ buff ลมอย่างปลอดภัยแล้วก็การทำ frame trap ของ Lily ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาดู setup ของ Lily กันนะครับว่า setup ของ Lily เนี่ยมีอะไรบ้างซึ่ง อันนี้เป็นอีกสิ่งจำเป็นของ Lily มากๆเลยครับเพราะว่า Lily จะได้เปรียบไม่ได้เปรียบเนี่ยเขาอยู่ที่ว่าคุณ ทำ setup เขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า setup พื้นฐานที่ผู้เล่น Lily ทุกคนเนี่ยควรมีติดตัวไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยฮะจากท่า ให้คู่ต่อสู้ล้มเนี่ยจากท่าเนี่ยฮะ Tomahawk Buster ปุ่มหนักนะ เราจะใช้ปุ่มหนัก อันนี้คู่ต่อสู้เขาลุก อ่าอันนี้ลุกธรรมดาโอเค หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ dash ไปข้างหน้าหนึ่งทีนะฮะแล้วก็กดลงต่อยหนัก อ่าเห็นไหมฮะคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมาสวนเขาก็จะโดนแล้วก็ต่อ combo ได้ อ่า ต่อไปนะครับก็จะเป็น setup จาก Condor Spike นะครับซึ่ง Condor Spike เนี่ย ถ้าแบบปกติเนี่ย frame เราไม่ค่อยได้เปรียบฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้แบบมี buff นะฮะมี buff อ่า เราจะใช้เป็นปุ่มเบานะฮะ หน้าหน้าเช่นเดียวกันครับหน้าหน้าแล้วนั่งนั่งต่อย เปิด buff ก่อนนะฮะ อ่าเช่นเดียวกันครับ ทีนี้ถ้าคู่ต่อสู้ลุกไปข้างหลัง ในกรณีของ Tomahawk Buster อ่า หลังจาก ลงมาเนี่ยให้เราใช้ท่า Condor Spike ปุ่มหนักนะฮะจังหวะมันจะพอดีมาก อ่าอย่างเงี้ยฮะ ถ้าสมมุติว่าเขาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วไม่ทำอะไร เห็นไหมฮะเราได้บวกสาม อ่าได้เปรียบใช่ไหม ทีนี้ จาก Condor Spike ปุ่มเบา เช่นเดียวกันครับ ใช้ท่าเนี่ย ก็ใช้ Condor Spike ปุ่มหนักเช่นเดียวกัน ในกรณีที่คู่ต่อสู้ลุกไปข้างหลัง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยผู้เล่นที่ลุกแบบลุกถอยหลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่กดโจมตีกันหรอกครับ น้อยคนมากที่กดโจมตีพวกที่กดโจมตีเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกที่ลุกลุกอยู่กับที่ ใช่ไหมฮะ ซึ่งในกรณีเนี่ยถ้าถามว่าตัวเลือกไหนดีกว่ากันก็ พอติดการ์ดก็เนี่ยฮะ command grab อืม หรือทำ frame trap ก็ได้อ่าก็เลือกเอานะฮะนี่เป็น setup พื้นฐานเลยหลักๆของท่าที่ต่อจากท่า Tomahawk Buster แล้วก็ท่า Condor Spike ครับ ต่อไปครับจะเป็น setup จอดต่อจากท่า command grab นะฮะถ้าผมพูดติดขัดพูดไม่ชัดอะไรก็โทษทีนะฮะเพราะว่า เจอเล่นไปพูดไปครับมันก็ประมวลผลค่อนข้างลำบาก โอเคเรามาดู setup จาก command grab นะฮะ นี่ก็ command grab อะไรก็ได้ฮะกดกดไป อ่า ถ้าปกติเนี่ยมันจะห่างไหมแล้วเราใช้ Condor Spike เนี่ย ไม่ถึงฮะถึงยาก ระยะมันไม่ได้อยู่แล้วฮะ ต่อไปนี้เอกตามเห็นไหมเพราะฉะนั้นเช่นกันครับ buff ลม buff ลมไปก่อน อ่า นะฮะถึงไหมฮะถึงก็ได้บวกแปดด้วยนะเห็นไหมครับเพราะผมได้บวกแปดเฟรมเนี่ย เขาไม่ได้แน่ เนี่ย ถ้านั่งต่อยหนักเนี่ย ถ้าได้บวกแปดปุ๊บใช่ไหม เรานั่งต่อยหนักเนี่ยเราได้เลยสามเราได้แล้วได้เปรียบแล้ว สองเฟรมเราสตาร์ทแค่สองเฟรมเพราะนั่งต่อยหนักมันแค่สิบเฟรม อันนี้ไม่ได้ buff ลมไม่เป็นไร เนี่ย ยังไงเราก็ได้เปรียบครับเพราะโอ้บวกบวกตั้งแปดเฟรม โอเค ทีนี้เรามาดูฮะว่า setup มันจะได้ผลหรือเปล่า เห็นไหมถ้าเขาลุกขึ้นมาเขาก็จะสวนไม่ได้ อ่า โอเค โอเคครับสำหรับ Lily ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับพื้นฐาน Lily เพราะว่ามีนิดเดียวจริงๆครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยเขามีแผนการเล่นอยู่แค่นี้แหละครับหลักๆในส่วนของ Advanced เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ punish combo นะฮะแล้วก็อาจจะมี setup แปลกๆนะที่เราอาจจะยังหาไม่เจอหรือว่าพวกโปรเนี่ยแอบใช้ แต่ลำพัง setup ที่ผมบอกไปนี้ก็เป็นครอบจักรวาลของ Lily แล้วเพราะว่า Lily เนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเล่นแค่นี้แหละฮะ buff เข้าไปเอาเนี่ยเข้าไปเอาถ้าได้ฮิตก็ดีฮะติดกาดก็ได้เฟรมบวกแล้วก็เลือกเอาฮะว่าจะ trap จะทุ่มจะ grab อะไรก็เอา ถ้าคู่ต่อสู้ล้มก็ใช้ setup อย่างที่บอกไปฮะ คุณก็เลือกเลย setup อะไร เนี่ยจะ loop ด้วยวิธีนี้ก็ได้ฮะ loop ด้วยปุ่มเนี่ยทุ่มเบาเนี่ย แล้วก็ อี เข้าไปอ่า อ่าเนี่ยเอา <laughs> ลืมไปมันสวนในท่านี้อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจับท่านี้ให้ดู โอเค อ่าเห็นไหมฮะ เราเฟรมได้เปรียบเยอะครับเขามาสวนในกาดแล้วจะมาได้อิมแพกเนี่ยเสร็จหมดฮะ โอเคครับก็สำหรับ Lily ก็พื้นฐานก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วฮะก็ หวังว่าจะพอมีประโยชน์นะฮะ เผื่อคุณอยากเล่น Lily ครับจะได้มีอะไรไว้ศึกษาบ้าง ก็ทำความเข้าใจไม่ยากครับตัวละครนี้ฮะ ก็วันนี้น่าจะมีแค่นี้แหละครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะมีคนขอเคนมานะ อยากให้ทำเคน ก็ ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้สองประมาณ สี่ห้า วันนี้จะไม่ว่างนะฮะก็อาจจะไว้ เป็นสัปดาห์แล้วครับกว่าจะมาทำคลิปอีกทีก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะกดไลค์กดแชร์ได้ก็กดหน่อยฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ